ซึ่งการแสดงชุดนี้นะคะเป็นการแสดงที่สร้างสรรค์ขึ้นนะคะเพื่อรำลึกและก็เป็นการนอบน้อมบูชาต่อองค์พระยามังรายประถมกษัตริย์แห่งล้านนานะคะผู้สถาปนานครเชียงรายอันเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเชียงรายนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะนักแสดงพร้อมแล้วนะคะขอเชิญชมการแสดงชื่อชุดที่ว่า นพปูจาปารมีพญามังรายจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย
เชียงราย
อังเจอ ติบเต ฟ้า มาผสุมส่องหน้า มอนคา อัง เจิญเจ้า เอ๋ยยอขัน เจิญมิ่งไม้ มวนหอ เอาหักหอหักหอม หอบมือ เอาใจ ลอใจลอมมา ลอ ใจ เนอ ขอสุขสู่จูมือ จุ่มเนื้อเย็นใจ ใจใส ไข่ข้างหอน ลาไก่ เจิญสู่เวียงแก้ วใส สว่างลาง เมืองปิงมิ่งเมืองใจ ทำจอดบุญ เนอ ขอมิตรแก้วสหายข้า อุ่นห้อง ใจหอม หอมกำ สาเสกแล้ว ขอ ใจผ่องแผ้ว อยู่มวนกินหวาน ตานเฮอ
ป้อพญามังรายมหาราชเท้าเจียงไฮ้หมู่ข้าตั้งหลายยิ่งใจ ขอน้อมถวายสดุดี เจ็ดร้อยห้าสิบปี สลีแวนเวียงงามเจ็ดสายน้ำสามปลายฟ้าสามสิบห้า มอนดอยกกอิงคำของของสายลาวยังเล่าเรื่องราวเลิศลอยสายหมอกดอกไม้บนยอดดอยยังเล่าร่องรอยเหมือนมา พระบาทพระธาตุพระศาสนา วัดวา อารามเหนือสุดแห่งสยามนี้ยังคงงามอุลานนา แต่ใจ มหาบุญดี ชนะผาแป้ไพรีข้าศึกใหญ่น้อยมวลมี ยออัญชุลีนอบน้อม ผู้กามอังวะหริพุนชัยพระโคมีใจ ลิงโต พญามังรายฮิปหงสองนพบุรีศรีนครพิงเจียงใหม่มหานครยิ่งใหญ่แห่งรัฐโบราณล้านนาหลายเจือจากภาษา มาอยู่ห้องบารมี เจียงแสนเจียงไฮ้เจียงใหม่เจียงหุ่งเจียงตุงราชธานีสุวรรณปานทวีเป็นน้องเป็นปีจากเจือล้านนา เตจะมหาบุญดี ชนะหาแพ้ไพรีข้าศึกใหญ่น้อยมวลมียออัญชุลีนอบน้อม ผู้กามหังวะหริพุนชัยพระโคมีใจ ลิงโต พญามังรายฮิปหงสองนพบุรีศรีนครพิงเจียงใหม่มหานครยิ่งใหญ่แห่งรัฐโบราณล้านนาหลายเอจาติภาษา มาอยู่ห้องบารมี เจียงแสงเจียงไฮ้เจียงใหม่เจียงหุ่งเจียงตุงราชธานีสุวรรณปาทวีเป็นน้องเป็นปีจากเจือล้านนา ล้านนายังคงหุ่งเฮืองเมืองป้อพญามังราย คนเมืองเฮาเกิดเฮาตายสายเลือดเฮาหลังริน จากเชื้อเฮาได้อยู่กินแผ่นฟ้าแผ่นดินมีจิตวิญญาณ ฟังเนอเจ้าลูกหลานฟังตำนานพญามังราย พระเป็นเจ้าตัวยจางหายมาถึงยอดดอยจอมตองทอดพระเนตรขันเตศต้องสถาปนาแห่งห้องเวียงงาม ขยายประเทศเขตคามขนานนามเมืองเจียงไฮ้ ข้าบาทไทยตั้งหลายน้อมถวายสดุดีเจ็ดร้อยห้าสิบปีสลีเวียงเจียงไฮ้ เจ็ดร้อยห้าสิบปีสลีพญามังรายมหาราชเจ้าแห่งล้านนา
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงพญามังรายของเราดังๆหน่อยนะคะ
ครับผมเป็นการแสดงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนั่นเองนะครับ ก็ ถือว่าเปิดเวทีได้อย่างสวยงามนะครับ อ่อนช้อยเลยทีเดียวนะครับ เราพากันไปเที่ยว ภาคเหนือกันแล้วครับผม
ใช่ค่ะก็เป็นการแสดงที่สวยงามนะคะที่สร้างสรรค์เพื่อรำลึกถึงนะคะ พระยาหลวงมังรายนะคะเป็นปฐมกษัตริย์นะคะที่ก่อตั้งนะคะ เชียงรายค่ะ